ติดตามการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณภาพนะครับ และก็โรงเรียนอารยเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่เป็น 2 in 1 ในโครงการเดียวกันนั่นคือเป็นทั้งโรงเรียนคุณภาพ ชุมชน และก็ในขณะเดียวกันเป็นโรงเรียนต้นแบบอารยเกษตร ซึ่งก็ได้ดำเนินการเป็นที่น่าชื่นชมนะครับในทั้งสองโครงการก็ถือว่า ดำเนินการมีความก้าวหน้าเป็นรูปธรรมค่อนข้างชัดเจน ซึ่งหากในโอกาสต่อไปอาจจะไปทำคลิปวิดีโอการดำเนินงานในภาคที่ประสบความสำเร็จ หรือภาคเผชิญปัญหาอุปสรรค ในบริบทของโรงเรียน ซึ่งความโดดเด่นของเมืองบางก็คือชุมชนท้องถิ่นนะครับ ผู้ปกครอง ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน โดยจะเห็นได้ชัดที่สุดคือโครงการอารยเกษตร นะครับ ที่ดำเนินการในโรงเรียนนี้ จะมีบริบทภาพความสำเร็จได้เห็นเป็นรูปธรรมทั้งภาค หัตถกรรม ทั้งภาคเกษตรกรรม และก็ภาคทางด้านที่จะไปประกอบอาชีพเป็น อาชีพในอนาคตนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ลงมือปฏิบัติผ่านกลไกนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งผมอยากจะให้ทุกโรงเรียนนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมได้ออกหนังสือฉบับหนึ่งไป เพื่อต้องการให้ทุกคนทุกโรงเรียนนั้นได้ปรับ ลดปลดภาระทุกมิติ เช่น ในตัวหลักสูตรปรับเนื้อหาได้ ปรับเวลาเรียนได้ ปรับตัวชี้วัดปรับมาตรฐานได้ และปรับรูปแบบการเรียนรู้และการวัดประเมินผลได้ แต่เรามีเป้าหมายเดียวกันคือต้องการให้เกิด สมรรถนะและคุณภาพผู้เรียนนะครับ ตามมาตรฐานที่จำเป็นที่ต้องรู้ นะครับ และก็ให้ได้บรรลุตามสมรรถนะ 5 ประการที่กำหนดไว้ในหลักสูตร โรงเรียนต้องมีความกล้าหาญในการที่จะเปลี่ยนแปลง โดยเรามีวิธีการแตกต่าง แต่เป้าหมายเราอยู่ที่จุดเดียวกัน อันนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ และให้โรงเรียนนั้นได้สบายใจและเดินโดยบริบทของตนเองให้ได้